สนับสนุนโดยโรงงานปรุงแต่งน้ำปลาแดกปาโต้ ปลาแดกดี ปลาแดกแซ่บ ปลาแดกปรุงสุก แซ่บสะอาด ถึกหลักอนามัย กานัวนัว สวัสดีท่านผู้ชม เว้าถึงการเปิดประเทศของสปจีน แม่นหมายความว่านักท่องเที่ยวก็เริ่มที่จะหลั่งไหลออกจากประเทศจีน เพื่อเข้าไปยังประเทศนั้นๆ แน่นอนหนึ่งในนั้น ประเทศที่มีชายแดนติดจอดกันกับสปจีน นั่นก็คือสปปลาว ซึ่งว่าล่าสุดทางสปจีนและสปปลาว ก็มีรถไฟความไวสูง เส้นทางที่สามารถเชื่อมจอดกัน ซึ่งว่าสามารถนำใช้รถไฟนับตั้งแต่คุนหมิงมาถึงนครหลวงเวียงจันทน์ได้ ฉะนั้นแน่นอนการที่จะให้ผู้โดยสารขึ้นในรถไฟเพื่อไปยังจุดหมายอีกหนึ่งประเทศ ก็จะมีความลำบากบ่น้อยเลยท่านผู้ชม คือกันกับข่าวนี้ที่แอดมินเองจะพยายามให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจเกี่ยวกับการขนส่งผู้โดยสาร หลังจากที่ว่าได้มีการเปิดประเทศอย่างเป็นทางการของสปจีน ซึ่งว่าจะเป็นการเดินทางเข้าออกสปปลาวเป็นจำนวนคนอย่างหลวงหลายนั่นเองท่านผู้ชม เจ้า สำหรับการผ่านด่านสากล แม่นว่าจะสร้างความยุ่งยากให้แก่ผู้โดยสาร เมื่อเปิดบริการรถไฟลาวจีน จากนครเวียงจันทน์หานครคุนหมิง เจ้าโดยอิงตามข่าว Lao Youth Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ เนื่องในโอกาสให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนระหว่างเข้าร่วมกองประชุมรัฐบาลเปิดกว้างครั้งที่สองปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจัดขึ้นอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เมื่อบ่โดนมานี้ โดยท่านเวียงสวัสดิ์ ศรีพันดอน รัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการและขนส่งทางรถไฟในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ว่า ปัญหาที่จะกระทบต่อการขนส่งโดยสารในการเปิดให้บริการรถไฟลาวจีน โดยสารระหว่างประเทศจากนครหลวงเวียงจันทน์หานครคุนหมิง สปจีน แม่นปัญหาผ่านระบบผ่านด่านสากลของผู้โดยสาร การกวดกาคนเข้าออกเมืองของสองประเทศ ซึ่งได้แยกออกเป็นการกวดกาสองจุด คาดว่าจะใช้เวลา สี่ ชั่วโมง บวกกับระยะเวลาเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปหานครคุนหมิง ที่มีระยะทาง หนึ่งพันกับสามสิบ กิโลเมตร แม่นจะใช้เวลาเดินทางถึง แปด ชั่วโมง รวมกันเป็น สิบสอง ชั่วโมง ซึ่งเห็นว่าจะใช้เวลาโดนโพด และก็จะกระทบต่อการจัดตั้งจำนวนเที่ยวรถไฟขนส่ง รวมถึงการกำหนดจำนวนผู้โดยสารในขบวนการรถไฟ อย่างไรก็ตามเพื่อแก้ไขความยุ่งยากที่จะเกิดขึ้น ในปัจจุบันนี้ถือว่าทางบริษัทรถไฟลาวจีนพวมศึกษาความเป็นไปได้ในการกำหนดการกวดกาทั้งขาเข้าและขาออกร่วมกันอยู่จุดเดียว เพื่อสร้างความสะดวกสบายของผู้โดยสาร ปัจจุบันสปปลาวมีทางรถไฟสองสายคือ ລາວ-ໄທ ແລະ ລາວ-ຈີນ ລົດໄຟລາວ-ໄທແມ່ນເປີດບໍລິການປົກກະຕິມື້ລະສີ່ຖ້ຽວໄປກັບ ແລະຈາກຕູ້ສິນຄ້າພ່ວງມານຳສູງສຸດໄດ້ຊາວຕູ້ ສ່ວນລົດໄຟລາວ-ຈີນ ພາຍຫຼັງເປີດນຳໃຊ້ຢ່າງເປັນທາງການ ໄດ້ກາຍເປັນທາງເລືອກຫຼັກຂອງນັກທ່ອງທ່ຽວທັງພາຍໃນກໍຄືຕ່າງປະເທດ ເພື່ອເດີນທາງຈາກນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນໄປສູ່ບັນດາແຂວງພາກເໜືອ ເພາະມີຄວາມສະດວກ ປອດໄພ ແລະຄ່າໃຊ້ຈ່າຍໃນການເດີນທາງສົມເຫດສົມຜົນ ທັງເປັນທາງເລືອກໜຶ່ງໃນການຂົນສົ່ງສິນຄ້າທັງພາຍໃນ ມາຮອດປັດຈຸບັນ ລົດໄຟລາວ-ຈີນໄດ້ເປີດບໍລິການຂົນສົ່ງໂດຍສານ ສິບ ສະຖານີ ນັບແຕ່ເປີດບໍລິການໃນວັນທີ ສາມ ທັນວາ ສອງພັນຊາວເອັດ ຫາວັນທີ ສິບສອງ ທັນວາ ສອງພັນຊາວສອງ ສາມາດຂົນສົ່ງຜູ້ໂດຍສານໄດ້ທັງໝົດ ໜຶ່ງລ້ານສອງແສນເກົ້າສິບພັນຫ້າຮ້ອຍຫ້າສິບຫ້າ ເທື່ອຄົນ ຄາດຄະເນທ້າຍປີຈະສາມາດບັນລຸໄດ້ ໜຶ່ງຈຸດສີ່ ລ້ານເທື່ອຄົນ ສ່ວນການຂົນສົ່ງສິນຄ້າເປີດບໍລິການ ຫົກ ສະຖານີ ແຕ່ວັນທີ ສາມ ທັນວາ ສອງພັນຊາວເອັດ ຫາວັນທີ ສິບສອງ ທັນວາ ສອງພັນຊາວສອງ ສາມາດຂົນສົ່ງສິນຄ້າໄດ້ທັງໝົດ ສອງຈຸດສີ່ ລ້ານໂຕນ ຄາດຄະເນທ້າຍປີຈະສາມາດບັນລຸໄດ້ ສອງຈຸດສອງ ລ້ານໂຕນ ໃນນີ້ສິນຄ້າແຕ່ລາວຂົນສົ່ງໄປຈີນມີ ໜຶ່ງຈຸດຫົກສອງ ລ້ານໂຕນ ແລະສິນຄ້າແຕ່ຈີນຂົນສົ່ງມາລາວມີ ສູນຈຸດສາມເຈັດ ລ້ານໂຕນ ຫຼື ສາມແສນເຈັດສິບແປດພັນເກົ້າຮ້ອຍເຈັດສິບເຈັດ ໂຕນ ຢ່າງໃດກໍຕາມ ເນື່ອງຈາກການໃຫ້ບໍລິການລົດໄຟສຳລັບຄົນລາວຖືວ່າເປັນວຽກໃໝ່ ເຮັດໃຫ້ຍັງມີຫຼາຍໆບັນຫາຈະຕ້ອງໄດ້ຮັບການປັບປຸງແກ້ໄຂໃຫ້ດີຂຶ້ນ ເຊັ່ນວ່າ ການບໍລິການຂາຍປີ້ຜ່ານລະບົບອອນລາຍ ປັດຈຸບັນໄດ້ສຳເລັດແລະສາມາດລົງທະບຽນໄດ້ແລ້ວ ແຕ່ລະບົບການຈ່າຍເງິນຜ່ານທະນາຄານແມ່ນສຳເລັດແຕ່ການຈ່າຍເປັນສະກຸນເງິນຕາຕ່າງປະເທດ ປັດຈຸບັນຍັງປຶກສາຫາລືການຈ່າຍເງິນຜ່ານລະບົບ Union Pay ຂອງທະນາຄານການຄ້າຕ່າງປະເທດລາວ ຫຼື ບີ ຊີ ອີ ແອລ ແລະບັນຫາອື່ນໆທີ່ຕ້ອງໄດ້ສືບຕໍ່ປັບປຸງແກ້ໄຂໃຫ້ດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ ຂໍຂອບໃຈຂ່າວໂດຍ ເອັຟ ເອັມ ເກົ້າສິບ ເມກາເຮີດ.